สวัสดีจ้าสบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel เนาะค่ะ ตอนนี้เพนอยู่ที่บ้านเด้อค่ะนี่ค่ะ
เอาเลย
เพนและน้องคำแพงมาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องเพื่อจะเอาแนวทางเนาะค่ะฮานอยของสามอาจารย์สามเซียนนะคะก็คือของพี่พหัส
เพ่งลูกมึงจี้แต่เก่าๆนี่น่ะ
ของพี่พหัสแล้วก็ของเซียนโคราชเซียนเชียงใหม่เนาะเอามาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องนะคะถ้าผู้ใดเนาะสนใจจะมักแนวทางหรือว่าสนใจแนวทางลาวพัฒนาเนาะก็เข้าไปกดติดตามช่องพหัสเฟมิลี่ได้ทุกเมื่อทุกเวลาเนาะค่ะ
ไอ้เห็นเนี่ย
เพราะว่าเพ่นทำสองช่องเนาะค่ะช่องนี้ลงแนวทางฮานอยโดยเฉพาะนะคะส่วนช่องพหัสเฟมิลี่จะลงแนวทางลาวพัฒนาให้ทุกวันเนาะสองช่องเด้อค่ะฝากกดติดตามให้ทั้งสองช่องทางด้วยเด้อค่ะไปยังล่ะ
เอาเงินก่อน ไปเอาเงินซื้อเลข
no no กลับมาเลยไม่มีตังค์แล้ว
มันมันจิกเอาอันเก่าๆนี่
ตังค์อยู่ไหนไม่มีไม่มีอยู่ในนั้นที่ไปในห้องค่ะ
มาอยู่ไหน
ไม่มีตังค์อยู่ไหนล่ะตังตังนะอยู่ไหนในไหนอยู่ไหนเก่งหลายน้อยๆนึงก็ฮู้จักตังอยู่ไหนล่ะตังไม่มีหืมเห็นไหมมีไหมมีไหมไม่มีใช่ไหมไม่มีไปติดก่อนจะเอาตัวไหนไปซีให้ เอฟ ซี ดูหน่อยไปเอาซีให้ เอฟ ซี ดูหน่อยวันนี้เลขจะออกอะไรออกตัวไหนคะซีหน่อยค่ะหืมนี่เนาะครับแพงเนาะเมื่อกี้ซีตัวนี้ให้ค่ะซีเทื่อเดียวค่ะสองตัวนี้แหละค่ะลาวพัฒนาเนาะของเซียนเชียงใหม่ค่ะนี่ก็ซีเมื่อกี้ให้ค่ะ เอฟ ซี สองตัวนี่ค่ะหนึ่งแปดเนาะแต่ว่ามือล่ามเอามาหาหนึ่งเก้าเนาะเป็นซีตัวนี้ค่ะ เอฟ ซี ล่ามเอามาหาหนึ่งเก้าค่ะโนโน่บอเลนของพ่อเก็บไว้เก็บไว้ค่ะเก็บไว้เก็บไว้ปิดตู้โนไม่เล่นนั่นน่ะมันเป็นยานะนั่นน่ะไม่เล่นนะอืมไปไปออกไปดูลอตเตอรี่ออกไปดูลอตเตอรี่กับอาแตนไปญาแตนไปลอตเตอรี่ตัวไหนเออแตนเนาะเมื่อคืนนี้ค่ะแม่เพ่นจะมาเว้าความฝันให้ฟังด้วยค่ะ เอฟ ซี เมื่อกี้บอกไปแล้วทั้งช่อง เอาเกิบไปใส่หน้า
ป้าเราเกิดมาใส่หยัง
เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะทางความฝันของทางช่องพหัสแฟมิลี่แล้วเนาะเทื่อนี้จะมาบอก เอฟ ซี ทางช่อง
ว่าโนโน่บ่เฮ็ด โนโน่โนโน่
น้องคำแพง channel เนาะว่าแม่เพนฝัน
เอาไว้เก็บเก็บ
ว่าจังไดฝันว่า
เก็บเร็วเร็ว
อาเดือนกับเจ๊แดงมาบอกว่าเลขออกแล้วเนาะล่างเจ็ดสี่เนาะค่ะ บนออกเก้าหนึ่งหนึ่งว่าสั่นเนาะโอ้ยเลขอันหวยใหญ่เด้อค่ะ แต่ว่าผู้ใดอยากจะเอาไปตามหวยลาวหรือว่าฮานอยก็เอาไปตามได้เนาะเพราะว่าเพ่นฝันนะมักจะออกลาวเนาะค่ะ เอฟ ซี ฝันเท่าใดออกลาวบ่ออกลาวก็ออกฮานอยเนาะค่ะ เอฟ ซี เอาเต้นเอาเต้นเข้าไปเอาเอา เก้าหนึ่งหนึ่งกับ เจ็ดสี่เด้อค่ะ เอฟ ซี บ่แน่เนาะเมื่อวานนี้มันออกเจ็ดห้าแล้วเนาะมันอาจจะลดมาก็ได้เนาะฮานอยเนาะ เอาเต้นเข้าไป หัวโลนเอ้ย เอา คนขี้ดื้อค่ะเพิ่นก็ได้ซื้อลอตเตอรี่นำ เนี่ยแตนแล้วเนาะค่ะ
ค่ะ ซื้อไปแล้ว
ซื้อไปแล้วเจ็ดสี่สี่เจ็ดเนาะค่ะ เอฟ ซี
ค่ะ
ไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะฮานอยมื้อนี้ว่าสามอาจารย์จะได้ตัวใดเนาะ อยู่บ้านก็จะวุ่นๆแบบนี้ล่ะค่ะ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยด้วยค่ะเนาะ แป๊บนึงค่ะ แป๊บนึงนะคะ เอฟ ซี ใจเย็นๆเด้อค่ะ มื้อนี้ กินยาหลายเป็นมึนๆงงๆค่ะ เอฟ ซี เนาะ นี่ค่ะ ของเมื่อวานนี้เนาะค่ะฮานอยของเซียนโคราชค่ะวิ่งลูดหากับสามเนาะค่ะมาที่หาค่ะแต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะค่ะ เอฟ ซี บ่ฮอดเนาะหาหกเนาะ ส่วนของพี่พหัสค่ะให้หนึ่งกับสองค่ะมาที่สองเนาะค่ะก็คือสองศูนย์เนาะวงกลมให้ของพี่พหัสเขาทุกมือเนาะค่ะช่วงนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี เขาทุกมือค่ะ ถ้าผู้ใดรูดก็จะได้สองน้อยเนาะค่ะ สองสองกับสองศูนย์ศูนย์สองเนาะนี่ค่ะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ให้มาศูนย์กับสองเข้าที่ศูนย์และสองเนาะมาด้วยกันเลยนะคะศูนย์สองค่ะตรงๆเนาะค่ะ นี่ค่ะ ศูนย์สองตรงๆเนาะ ส่วนเลขปอเปียะบอกเมื่อวานนี้เนาะ หนึ่งสองกับหกห้าเนาะค่ะ ออกศูนย์สองกับหกห้าเนาะ ลุยแต้มเดียวนะคะปอเปียะบอกมาสองงวดก็ถึกสองงวดแล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี แต่ว่าตอนนี้ปอเปียะไม่อยู่ปอเปียะไปโรงเรียนค่ะเนาะ เดี๋ยวเมื่อใดว่างๆเนาะอารมณ์ดีปอเปียะอารมณ์ดีจะถามให้อีกเนาะค่ะ นี่ค่ะ มาดูของมื้อนี้กันเลยค่ะ มื้อนี้ค่ะฮานอยของเซียนเชียงใหม่ค่ะ วิ่งลูดสามกับสี่เนาะค่ะ เด่นที่สี่รองสามเนาะ จับคู่ให้สามศูนย์สามสองสามสี่สามแปดเนาะค่ะ สี่ศูนย์สี่ห้าสี่หกแล้วก็สี่แปดเนาะ เน้นให้สามสองแล้วก็สามสี่ สี่ศูนย์แล้วก็สี่หกเนาะค่ะ เอฟ ซี เน้นให้สองสี่คู่เนาะ แนวทางฮานอยเนาะของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดสามกับสี่เนาะ จับคู่สามศูนย์สามสองสามสี่สามแปดสี่ศูนย์สี่ห้าสี่หกแล้วก็สี่แปดเนาะ เน้นที่สามสองสามสี่สี่ศูนย์แล้วก็สี่หกเนาะกลับมาเบิ่งต่อของพี่พหัสค่ะ ของพี่พหัสค่ะ วิ่งลูดหนึ่งกับสี่เนาะค่ะมื้อนี้หนึ่งกับสี่ค่ะ จับคู่ตัววิ่งตัวลูดเด่นที่หนึ่งรองสี่เนาะ จับคู่หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดค่ะ สี่สองสี่สามสี่ห้าสี่แปดเนาะ เน้นให้ที่หนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งหกสี่สามแล้วก็สี่แปดเนาะค่ะ เอฟ ซี แนวทางฮานอยของพี่พหัสค่ะ วิ่งลูดหนึ่งกับสี่เนาะ เด่นที่หนึ่งรองสี่จับคู่หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสี่สองสี่สามสี่ห้าสี่แปดเนาะ เน้นหนึ่งสี่หนึ่งหกแล้วก็สี่สามแล้วก็สี่แปดเนาะ ค่ะ มาต่อของเซียนโคราชค่ะ เซียนโคราชมื้อนี้ให้มาค่ะหนึ่งกับสองค่ะหนึ่งกับสองจับคู่ให้หนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งสี่หนึ่งหก สองสามสองสี่สองหกสองแปดเนาะค่ะ เน้นให้ที่หนึ่งสองแล้วก็หนึ่งหกสองสามแล้วก็สองแปดเนาะค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนโคราชเนาะค่ะ วิ่งลูดหนึ่งกับสองเนาะค่ะ เด่นที่หนึ่งรองสองเนาะ จับคู่ให้หนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งสี่หนึ่งหกสองสามสองสี่สองหกแล้วก็สองแปดเนาะ เน้นที่หนึ่งสองแล้วก็หนึ่งหกหนึ่งสองสามแล้วก็สองแปดเนาะ มาแคปหน้าจอน้ำกันค่ะ ของสามเซียนสามอาจารย์เนาะ นี่ค่ะ มาแคปหน้าจอเอาไปเป็นแนวทางกันเด้อค่ะเนาะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดเด้อค่ะ เอฟ ซี การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะนะพิจารณาเบิ่งดีๆเนาะค่ะควรจะลงทุนซื้อนะคะ เอฟ ซี เอาแคปหน้าจอค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่ พี่พหัส channel แล้วก็เซียนโคราชนะคะ นี่ค่ะ ตามนี้เนาะ แคปหน้าจอแล้วเพ่นจะมาให้ เอฟ ซี เบิ่งเลขฝันแม่เพ่นเนาะเพื่อเป็นหลักฐานไว้เนาะค่ะถ้าบ่เข้าก็ว่าบ่เข้าเนาะถ้าว่าเข้าก็ว่าเข้าเนาะเอานี่ค่ะ ผู้ใดมักจะตามฮานอยก็ตามเนาะผู้ใดมักจะตามลาวก็ตามได้เนาะค่ะ หรือว่าผู้ใดมักจะตามรัฐบาลไทยจะไปจับหยิบลอตเตอรี่ไว้ก็ได้เนาะค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นก็ซื้อไว้แล้วค่ะเนี่ย ฝันพอดีเพิ่นมาพอดีก็เลยซื้อไว้เนาะเจ็ดสี่สี่เจ็ดค่ะนี่ค่ะเจ็ดสี่ค่ะ นี่เนาะบ่ได้ตัวเนาะค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ เพ่นฝันว่า อาเดือนกับแม่เนาะเจแดงเนาะก็บอกว่าเลขออกแล้วว่าซั่นเลขออกหยังเจ็ดสี่ล่างว่าซั่นเนาะค่ะ แล้วบนเด้บนออกเก้าหนึ่งหนึ่งว่าซั่นเอ้าเลขอีหยังคือจะออกจังซี่ว่าซั่น เนาะ ค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอนะคะ เลขฝันของแม่น้องคำแพงนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ตามนี้เนาะค่ะ เอาไปตัดเล่นได้เนาะสามตัวก็ได้เนาะ ผู้ใดมักฮานอยก็ตามฮานอย ผู้ใดมักลาวก็ตามลาวเนาะค่ะ หรือว่าผู้ใดมักรัฐบาลไทยก็ตามรัฐบาลไทยได้เนาะค่ะ เอฟ ซี อ่าตามนี้เนาะค่ะ สุดท้ายแล้วแม่เพ็ญก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งช่องนะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพ็ญทุกทุกวันเนาะเข้ามาให้กำลังใจทุกๆวันนะคะ ขอขอบคุณหลายๆค่ะ คลิปนี้ก็ลา เอฟ ซี ไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ เอฟ ซี สวัสดีจ้า